สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊กมือสอง ยี่ห้อ Acer นะครับ ซี พี ยู เป็น Core i สาม Ram สี่ จิก นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ SSD นะครับทำให้ลง Windows สิบ แล้วใช้งานลื่นๆเลยนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้เหมาะกับการใช้งาน ทุกประเภททั่วไปหมดเลยนะครับ งานเรียนออนไลน์ ขายของออนไลน์นะครับ เราไปดูกัน พอร์ตที่ให้มานะครับก็มีครบนะครับ ทั้งพอร์ต LAN นะครับ วี จี เอ ต่อขึ้นจอนะครับ HDMI ต่อขึ้นทีวีนะครับ USB สาม นะครับ แจ็คไมค์แจ็คหูฟังครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมาพร้อม USB ธรรมดา สอง ช่องนะครับ แล้วก็ตัวอ่านแผ่น ดี วี ดี นะครับ ก็ยังมีให้ใช้อยู่ครับผมสำหรับรุ่นนี้ อ่าเรามาดูกันนะครับว่า เครื่องนี้ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องนะครับ จะดูว่า SSD เนี่ยมันทำงานเร็วแค่ไหนนะครับ เครื่องตัวนี้มีกล้องหน้านะครับ สามารถใช้ไลน์เรียนออนไลน์ประชุมงานนะครับทำงานออนไลน์ได้หมดเลย ตัวนี้ SSD แล้วจะใช้เวลาในการเปิดเครื่องจนถึงหน้าจอพร้อมใช้งานเนี่ยไม่ถึง สิบห้า วินาทีนะครับ เร็วมากนะครับ ต่อให้เป็น Windows สิบ ก็ตาม นะครับ เรามาลองเปิดเช็คสเปคกันก่อนนะครับ เบื้องต้น ตัวนี้เป็นที่แจ้งไว้เป็น Core i สาม นะครับ แล้วก็ Ram สี่ จิก นะครับ แล้วก็ตัวสัญญาณ WiFi นะครับ เราสามารถรับได้ทั้ง สอง คลื่นนะครับ ทั้ง สองจุดสี่ และ ห้าจี นะครับ ตัวแบตเตอรี่ใช้งานได้ดีครับ เก็บไฟได้ดีครับ ไม่เสื่อมไม่เสียครับผม ทั่วไปก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา test เปิดโปรแกรมทั่วไปดูว่าใช้งานเร็วไหม ดับเบิลคลิกสองที ไม่กี่วินาทีเองก็สามารถเปิดโปรแกรมเพื่อขึ้นมาพร้อมให้เราใช้งานได้ เรียบร้อยนะครับ อืม ก็ใช้งานดีลื่นครับ เหมาะกับนักเรียนคนทำงานทั่วไปนะครับ มาปิดเครื่องก็แป๊บเดียวไม่ต้องรอนาน สิบห้า วิเหมือนกัน สิบ วิ สิบห้า วิเหมือนกันครับ ค่อนข้างรวดเร็วมาก ยังไงใครสนใจก็ลองติดต่อทางร้านดูนะครับ สินค้าน่าใช้มากนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากชมสินค้าจริงนะครับ ขอเชิญที่ร้านธนาคอมพิวเตอร์นะครับ สาขาตึกคอมศรีราชานะครับ สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเราจะส่งให้ฟรีทุกท่านนะครับ